มันภาษาเวทเมื่อกี้มันภาษาเวทมาเกือบตายละโดนไนท์ไปทีนึง
มึงรู้ไหมว่าพวกกูต้องเล่นใจเพื่อมาตีกับมึงเนี่ยกูเหนื่อยมากไอ้เหี้ย
<laughs> เฮ้ยผมชิวมาก
กูตายกูจะตายเลย
เมื่อกี้ภาษาเวทพี่โอมาแบบกลางอาณาเขต
กลางอาณาเขต
เกือบโดนกลางอาณาเขตกันในโอเวอร์เมื่อกี้เพราะช็อตเมื่อกี้ได้คิกชนะ
ใช่
ต้องคาคอมันเนี่ย
อะ
คาคอมันเนี่ย
อะไรนะ
เนี่ย
ทำไม
ต้องคาไหม
แล้วแต่ได้หมดเลย
ไม่รู้ไงไม่ได้ดูตอนที่เล่น
แต่ก็ ออกมาก็บางครั้งนั้นบางครั้งก็ดีเพราะว่าเติมติด
ช็อตกันผมเชื่อมั่นในช็อตกัน โยมาทีทีโอเวอร์อาร์
ดวงกูจะหมาใช่ทำอะไรก็หมา DCI ยังดีช็อตกันยังดีไม่ก็หมา
นี่เป็นพรีเมียมนะครับก็ ไหนๆพูดจริงนะไม่ทำพรีเมียมนานเอาคลิปนี้แล้วกัน
มาเลยว่าแต่เสียงถึงหมอเนี่ย
เออ
เฮ้ยสุดยอด
เสียงกันนานๆหน่อย
เออแน่นอน
ถ้าเล่นเรื่องไม่ต้องแปลกใจนะครับเพราะว่า อยู่เยอะ
เยอะเกินคนเยอะเกิน
เยอะเกิน
ได้เวลากรอบมีตังค์นะครับ
ไม่ก็ถ้าคลิปนี้ไม่มีเสียงผมเข้าใจนะครับว่าผมเอาสิ่งอื่นมาแทนนะ
ได้ ได้เวลากรอบวันนะชาแนลดังนะครับ
แน่นอน
เป็นชาวเกาะ
ชาวเกาะเมื่อเกาะคนอื่นกัน เมื่อเกาะ PMC นะคนนั้นเขาจะซับเยอะสุดละ
เออใช่
จริง
เดี๋ยววันนี้คุณพ่อไม่มาไงไม่อยากได้เกาะคุณพ่อด้วย
ร่ำรวยร่ำรวยเลย
จริง
โอ้ยอันนี้ร่ำรวยเกินไปนะใบเดียว ได้อยู่
เป็นใบเดียว ก็ได้เหมือนกัน
ก็ได้
ก็ได้อยู่
จะไปอื่นดีกว่า
ใช่
ลูกเต๋าลูกเต๋า
เต่าอยู่นี่
เราให้ลูกเต๋าทำนายกัน
คอยสู่ดูคอทูลูกเต่า
20หน้าล็อกหน้าล็อกเลย
ล็อกเลย20เออ
เนี่ย16
โอ้ย
20ไป
โอ้ย
มา โอเคมาก่อนให้ตัว เฮ้ยไหนครับตัวเริ่มตัวหนึ่งลงสนาม ท็อปเจ็ดหาคิว โวแคสไม่มีไม่เจอแล้วค่ะเลย
เริ่มจั่วครับ ไลท์ โอยกิครับจั่วหนึ่ง
ตะโกนกี่ไอ้ที่
ชิว แล้วเลย
เข้ามาเลย
ไลท์เช็ค เช็คพลังแวน
ก็จั่วก่อน ไป ไม่มีอะไรจั่ว ไว้ ไม่ว่ะ มึนแมนเลย โอเวอร์ไปไม่ใช่ว่ะ
เดินจัว ไลท์
โอ้ย
มือแว่น
ไรหนึ่งไรหนึ่ง
แตงพลัง
ติ๊กเกอร์หมื่น
โอเค
ไลท์ซิล อีมาเจนารีกิฟต์ฟอร์สวันให้แวนการ์ด ลบ5,000สกิลเมื่อลงทับทองคอ แม่นซะด้วย
แม่นเกินแม่นเกิน
9,000ไม่เข้าอ่ะมือแวนแวนลบ5,000หนา9,000แวนขอ5,000แวนตี23,000แวนการ์ด
เข้าเลย
บอร์ด ฮิวที่ได้พาวเวอร์แวน
ว่า
ผ่านเลย
เดินจวน ไลท์
ยาครับ
ฟอสสอง เคาน์เตอร์บาร์หนึ่งทิ้งมือ ทีนี้แวน
สไตโดเจชั่น
โอ้ตายเจเนเรชั่น
ไม่ใช่แล้ว
ไม่ตีกิฟเดียว
ทีโซนอย่างเยอะ
เฮ้ยนี่มันกิฟนี่กีโซน
นี่เหรอ
กิฟ
โอ้ เดี๋ยวไม่ได้
คนนี้เลยหากีโซนหนึ่งใบ
มันต้องการคืนมันมีต้องการคืน
โอ้ยเล่นยากจัง
วันตีเลยไหม
ข้างตีก่อนหมื่นเดียว
ให้หนึ่งด้วย15,000สิ แวนสามคี
ได้แล้ว
แวนมา
แวน38
มีงานเห็นคนนี้ ไม่มี
38 3คิ
เจนเซอร์กัน คนนี้ คนนี้ สองโซบัส หนึ่ง สอง บวกพลัง power ทั้งหมดเอง15,000เพราะว่าหนึ่งคือบวกหมื่นแล้ว
อืม
แล้วก็สองคือเทอร์นี้มีการ์ดเข้าไปในส่งขอผ่านจะเป็นคิว15,000ไอ้30,000บวกอีก30,000 60,000
38 3ได้เข้า
วัดแค่นี้
โอเวอร์เข้าโอเวอร์ก็ชนะเลย
คิดก่อนถ้างั้นคิดก่อนงั้นขอโอเวอร์เข้าอันนี้เพราะว่าเก็บหลังการคิวบวก20,000
เป็นไร
ได้บวก15
ไม่มี ไม่เจอ บอกงั้นเลยผ่าน
เอ้ยทำไมทำอย่างเงี้ย มือเท่าไหร่
1 2 3 4 5 6 7ใบ
ทิ้งมือเก็บสอง เป็น F เว็บพีท X แกมบอร์ด เลื่อนหลบ ข้อท็อป5หาท็อป7หา4เอาซีสามขึ้นหมด พลังถึงอยู่นะ งั้นสกิลแรปป่ะแป้ง ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ เตะเกสามกับใต้กองในเช็คแล้วก็ที่แวนบวกอีก 4,000 แวนยืน3แวนยืน3 2มือต้น
32ครับเจมิก 3แล้วหรือเปล่า
ใช่ มือต้นแล้วก็เป็น
52
52พอเมื่อลงท็อปกองคอ เรียกกัน นี่ ทำไปทำไมสับด้วย ถึงว่าตัวตีที่ดี พอ เข้าโซส่วน จิ้มแวนล็อกที่อยู่ พอเขาได้บัส แท็ก แวนรับ power คูณ2ตอนนี้ยืนอยู่ที่32 52 102 104,000
แต่ สองที่
แล้วก็บวกเป็น 124,000 แล้วก็แวนวิ่งเลย
เข้าเลย
คุณบาส
อ๋อ
หงายเป็น 134,000
เข้าเลย
2 คลิก ที่แวน power ค่า บอร์ด บอร์ด บอร์ด
สามคิ
สามที่
สแตนพลังแวนไม่มี เกิด
แวนลุก แวนวิ่งอีกรอบหนึ่ง
มีอะไรไหม
ไม่มี
PG ค่าน้ำตีเท่าไหร่นะ
ออก28
8
แต่คนนี้บวก5,000ให้ตัวนี้ตลอด
PG ยืนคนนี้ มาคิดแป๊บ
อ่าฮะ
ทีนี้สแตน
ตีข้าม
เฮ้ย
28อยากกาดขอ3ขอ3ขอ2 5
ปล่อยดิ
ผ่าน อยู่ไม่ได้กลัวกระป๋อง
แตนตัว ไลท์
ยา
เฮ้ย
กดไหม
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง ขอสอง อยู่เข้าช่อง
กดไหมกดไหม
เคาน์เตอร์บาร์หนึ่งโซบาร์หนึ่ง รอเดียวใบคว่ำ จากนั้นทาโกยกิชุบลงมา
เพราะมันฟรีเกินอ่ะ
สไตล์
ยาสไตล์บูเจเนเรชั่น
โอบอนาวันนั้น
ยาเอาไป
รอลงมา กิวแวนโซบัสหนึ่ง จ่ายที่ตัวหนึ่งใบล็อก
ไม่ใช่
ให้ล็อกสองใบ แดนบัว ชนะบวก4,000
มีทั้งดีลีทมีทั้งล็อก มีวายความด้วยโอ้มีทุกอย่างเลยเด็กนี้
16,000 2 คลิก
ป้องกันเขาเรียกว่าถ้า เกียร์ต่างการคิวผม5 20,000
แวนตีเข้าโซจัว
ไม่กัด
2 คลิก
ไม่กัด
ทิปเปิลได ไม่มี ฮิวทิกเกอร์ฮิวได้
ไม่ได้
พลังให้คนนี้ ไดที่3ไม่มี
โอ้นิวจะโอเวอร์ทิกเกอร์ ไม่มี ที่เขาแบบไม่มีหนึ่ง
ตี 10 20 2 เป็น 4
2 4นี่อ๋อ ไอ้นั่นด้วย คิดสักครู่ ให้15
ผ่านเทิร์น
เทิร์นจั่ว โอ้หมายฟังจริงก็ ทิ้งจะ3เป็น X ทับคิด อีกหนึ่งรอบสกิลเลนเจ็ตได้ก่อนสลับ เอาดีกว่าไม่เทิร์นมันนี่ หนึ่งคาราบัส หงาย เป็น5 3 2 56 52วันกาคิดสกิล4ไลท์
โอ้ย
อันนี้คิดบัสจั่ว
ถ้าตีถ้าฮิตอีกรอบหนึ่งก็บาจั่วเหมือนกันไหม
เหมือนกัน
อืม เข้าเลย
ได้ดอเขาแวนจั่วสแตนเขาแวน ไดเนอร์ ไม่มี
ตีคิวทีเดียว
ที่เดียว
โอเวอร์พลังแวน
โอ้ฟ้าจั่วกันอ่ะ ลุกขึ้นมา ตีข้างนี้
ไม่กาด
ไม่มีได้
ตาย
จบเทิร์น
แตนจัว มีกี่ใบครับคุณหมู
มือตอนนี้เบ็ดเสร็จตะเล็ดอยู่ที่2 ใบ
12 ใบ
ไม่แล้ว
การมันยังไงไม่บายไม่บาย แวนหงายใบเดียว
เอาแวน อ๋อไม่บายคนล็อกมา
คือสักครู่
เฮ้ย ซูด
ซื้อเลย
จะตายแล้วเหมือนกันเนี่ย
สไตล์เจเนเรชั่น
สไตล์เจเนเรชั่น
ดีลีโล
ดีเอ็นอีกแล้ว
ชึบ ยูแวน ดีไฟดีลิทแวน
กินตัวเดียวเหรอ
ฮะ
มีกี่ตัว
นี่ไงกินตัวเดียว
อ๋อ
แถวหน้าบวก 2,000 สกิลคนนี้โดนดีลิทมาชุบ
จริงอ่ะเกินแม่งเก่งเกินเลยนะ
ข้อเคาน์เตอร์บาร์2เซตติกเกอร์ไปหนึ่งใบ
เฮ้ย เฮ้ยอย่านะ
กระป๋อง
กระป๋องบักกระป๋องมาลงมาแล้ว
มาเลย
นี่แหละใครบอกกล้ามปูไม่เก่ง แม่งควรหาติดชิบหายการนี้ เอาล่ะจะกาดยังไงตัวฉัน
ตกโอเวอร์มึงก็ชนะแล้วหนุ่ม
ไม่มีไงประเด็นอะอยู่ในมือ
<laughs> ตี9 8 17 2คลิก
เหมือนเดิม20,000
แวนตี้30,000 2คลิก
ให้เจเนชั่น เป็นจีหงายจี้ หงายหนึ่งใบหงายคนนี้ ดาบสุดที่มันกล่าวเฟกโจมตีถ้าลงมาบวกพลังตามเรียที่อยู่มี1 2 3 4มี10ตัวคิวเปล่าๆคือ35,000หงายแดม1ตัวชาร์จ1แล้วก็จะเป็นกันที่35,000 45,000อันนี้กี่ได
2ได้เข้า
3ไหม
จิบเบิลได คีออแวนเอ้ยคีกระป๋องพลังให้แวน แตนทิกเกอร์สแตน
โอ้ไม่เข้าละ ทิกเกอร์หมื่น
พลังให้ข้าง อะไรที่3 1 14,000 2คลิกที่เข้า
อ๋อมันให้ยากให้เย็นน่ะทำไมต้องมาขอเล็กน้อยกันด้วย นะ ข้างเท่าไหร่
ข้างไหน
ข้าง
19 2คลิก
หมื่น19
นี่อันนี้ตี14อันนี้ตี19
อ่ะอย่างนี้ดีกว่า
มือเหลือ
มือเหลือแค่17ใบ
19
ครับไดเนอร์ตอนนี้เกียร์3ชิวหมื่น20,000
อันนี้ถูกดีทายน้ำก็3 4 5 6แตนแวนไล-1แวนตี 40,000 2คลิก
2ทิกเกอร์วี เฮ้ยไหนดิ พีจีดีกว่า ทิ้งรอยเลย
ทวินไดเฟิร์สเช็คไม่มีเซคันเช็คไม่เจอ ผ่านเทิร์น
ทำไมฉันไม่กล้าปกติแล้วว่า ทิ้งเจ3เสียดายหมดละ วันนี้ สกิลเลเจนกับได้กองสลับ
อืม
บล็อกแวน4,000เริ่มขึ้น
อืม
9,000ตีข้าง ตีข้าง
อะไร
ออก4 2
12
ไว้มีด1บาทหาย ท็อป7พอ2มือเท่าไหร่
1 2 3 4 5 6 7 8
แวนบวก2อิทธิคอน แวนตีที่28,000แต่3ขีด ไปที่หน้าแวนการ์ด
เฮ้ย เพอร์เฟกการ์ดทิ้งมือหนึ่ง ทิ้งเจ็ดสอง เดี๋ยวคิดแป๊บ ทิ้งเจ็ดสองไปเลย
สแตน พลังให้คนนี้
อืม
ไม่มี ไม่มีแตะ โดนเบเตอร์แตะมือเท่าไหร่
มือ5ใบ ยัง3
โอ้ไม่ใช่บาร์ตีเลย38มันกะ
ข้างเท่าไหร่
อีกข้าง37
ปล่อย ไม่มี
38 ไม่37
ปล่อยเพื่อไม่มี
ผ่าน
แตนจัว
โอ้ยจะตายแล้ว โดนกระป๋องไปทีเดียวมือแตกเลย
มือกี่ใบนม
มือแค่6ใบ
ไว้
ดูนี่ฮะ นี่อย่างเดียวเลย
ฟอส2เคาน์เตอร์บาร์หนึ่งโซบาร์หนึ่ง ดีลีทแวนเอาคนนี้ไปบายความ จากนั้นทาโกยากิชุบลงมา ทิ้งเกมหนึ่งสามไปสไตล์ไปเลย
อุ้ย ร่ำรวย
จริง วันละวันแลน
โอ้ยล็อกเรียงกากกูอีกแล้ว
พอ
ไม่จั่ว
ไม่ใช่
เอาเลย
โซบาสหนึ่งหายล็อกสอง แถวหน้าโบย6 8,000
จัดไป
มือตั้ง7ใบอะไรไปตาย6 ใบ
หก มือหก
16,000 2คลิก
ฮะ
2คลิกไง 16
เท่าไหร่หกเหรอ
16
ข้าง
ข้างนี้4บวก8 12 12บวก5 17
อ่ะ20,000
แวนตี
เท่าไหร่
28 28บวก8 36 2คลิก
สองไนท์เฮ้ย สองไนท์คุณต่ำมันน่ะถูกละ
ฮิวหนึ่ง
เฮ้ยอย่าสิ
อ๋อแวนการ์ด
ออกทิกเกอร์มาเยอะแล้วอย่ามาออกแวน
ไหล2ไม่เจอ
อีกได้หนึ่ง
ไหล3ไม่เจอ กูแพ้แล้วสินะ ตี เท่าไหร่
20,000อันนี้มันตีแค่เท่าไหร่
4บวก8 12 12บวก5 7
เอาละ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  นี่ก่อนนะ ได้เนี่ย ยืนฟอนหน่อยฟอนเยอะยิ้มหน่อยยิ้มหน่อยไอ้นี่โอเทคด้วย
เอ้ยฟอร์อยู่นี่ฟอร์อยู่นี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 ่
ยืนฟอนหน่อยยืนฟอนหน่อยฟอสมันไปที่แวนการ์ด ทิ้งสไตล์
เออ
เป็นพ่อหนุ่มคนนี้
ทำอะไรได้วะอ๋อ
ไอ้ไทเกอร์
โอเค
อ่ะไอ้ไทเกอร์ตีเลยเมื่อตีไงอีโซนหนึ่งใบ ไงมานี่เลยบวก 4,000 ตามจีโซน 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 บวก 44,000 แล้วก็ถ้ามีพลัง power เกิน 45,000 มันจะบวกอีกหนึ่งที จะเป็น28 38บวก 44,000 38 78 82มันกา2ที่ <laughs> นับของนับของ
ของนับของ โลภไปหน่อย ไม่กล้า
ไม่มีออกมาไหมออกมาวันจวด เฮ้ยของน้ำเมจมีรอดได้หมดนะ
ไม่มี ไป ฮิวยูลี่
โอ้ โคตรเหนื่อยเลยเชี่ยไปบอกพี่เนี่ยเป็นคนแบ่งเกมเร็ววะ
จริงจริงกระป๋องกูหายไปไหนอะ
เนี่ยรัวกระป๋องรอบเดียวเกมเนี้ย โคตรเหนื่อยเลย
โดนสแตนนี่คือแพ้ไปเลยเมื่อกี้นะ
ใช่ได้ทิกเกอร์อีกลูกนึงชันแล้ว
ใช่
ไม่มีไง
พลังแห่งเกมดวงเฮียสุดยอดจริง
ปิดด้วยเอ็กไทเกอร์สุดยอดท่าเท่ตำนาน
อ่า ไอ้เหี้ยแม่งพลิกวันนี้วิกีถามไปสไตล์
เอ้ เพราะตอนนี้ผมว่าจะเก็บ
โคตรโล
ผมกะจะเก็บไว้แบบว่าผมไม่มีไตไง
อืม
ว่าไอ้นี่ผมถือสองอันนี้สองใบ
เออ
แล้วก็มีฮิวแล้วก็ stand ไง
เออ
วัดโอเวอร์แวน stand สองใบนี่ให้นี่เลย ต้องเป็นอย่างนั้นแหละ เขากลัวจั่วไม่ตัวสองเลยว่ากูปัดสิน stand ก็ได้เพราะว่าตอนแรกจะใช้ตัวนี้ เนี่ยเซ็กจะใช้ตัวนี้เอาวางเข้าสู้
อืม
แต่ว่าเอาเทคเกอร์กันกูโซหงายแล้วเอาเทคเกอร์เลยตีเลย
<laughs>
จั่วไดเนอร์พอดีเอาพลังเข้าสู้ก่อนเดี๋ยวกัดได้
ดันยังไม่ขึ้นเลย
ขอขอบคุณจีการ์ดนะครับของดีตัดคาร์เดมิชันครับเพิ่มการหารับนะครับ
ยอดครับสุดยอด
ไป20,000
สงสัยผมต้องไปใส่มีกระป๋องใส่สีแล้วนะยังไม่ขึ้นมือเลยวันนี้ไม่เห็นหน้ามัน
มาคลิปแล้วหนีไหม
มา เหนื่อยจริง